อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ วิชาภาษาไทยนะคะเรามาต่อ จากคาบที่แล้วนะคะในเรื่องของอักษรนำทำให้เสียง ต่างไป เรามาดูกันนะคะ <coughs> ว่าคำที่มีอักษรนำ จะแบ่งออกเป็นสองแบบก็คือออกเสียงพยางค์เดียว ซึ่งเราก็ได้เรียนไปแล้วจากอาทิตย์ที่แล้ว ก็คือออกเสียงพยางค์เดียวคำที่มีหอนำแล้วก็คำที่มีอนำยอ อีกแบบหนึ่งก็คือออกเสียงสองพยางค์ ที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ ออกเสียงสองพยางค์ก็คือคำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำเดียวแล้วก็คำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำเดียวนะคะไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าอักษร ต่ำคู่และอักษรต่ำเดียวนั้น มีตัวอะไรบ้างมาดูค่ะ อักษรสูงนั้น ก็จะมีอยู่กี่ตัวเอ่ย อักษรสูงมีสิบเอ็ดตัวด้วยกันนะคะนั่นก็คือขอไข่ขอขวดชอชิง สอ ศาลาสอฤาษีสอเสือ ถอฐานถอถุง ผอพึ่งฝอฝาและก็หอหีบส่วนอักษรต่ำ มีทั้งหมดยี่สิบสี่ตัว ก็ดูในตารางนี้ ว่าตัวอะไรบ้าง คอควายคอคนคอระฆัง ชอช้างชอเชอซอโซ่ ทอมุนโท ทอผู้เฒ่าทอทหารทอธง พอพานพอสำเภาฟอฟันหอนกฮูก นักเรียนจะสังเกต สังเกตดูนะคะในตารางว่าอักษรสูง อักษรต่ำในช่องอักษรสูง <coughs> จะมี ขอไข่ขอขวด ซึ่งจะคู่ จะเป็นคู่ก็คือคอควายคอคนคระคัง ส่วนอักษรสูงชอชิงก็จะคู่กับชอช้างชอเชอของอักษรต่ำในช่องอักษรสูงอีกสอศาลาสอฤาษีสอเสือจะคู่กับอักษรต่ำก็คือสอโซ่ ทอฐานทอถุง ตัวอักษรสูงก็จะคู่ กับอักษรต่ำก็คือทอมุนโท ทอผู้เฒ่าทอทหารทอธง ในช่องอักษรสูง ผอพึ่งก็จะคู่กับพอพานพอสำเภา ฟอฝาอักษรสูงจะคู่กับฟอฟันอักษรต่ำ หอหีบอักษรสูงจะคู่กับ หอนกฮูกอักษรต่ำ ส่วนอักษรต่ำที่เหลืออีกสิบตัว ก็คืออักษรต่ำเดี่ยวนั่นเอง ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแวน แล้วก็ลอจุฬา นี่สิบตัวนี้เป็น อักษรต่ำเดี่ยวนะคะ เพราะไม่มีคู่ แต่ในอันนี้ในตารางนี้จะเป็นคู่ อักษรสูงกับอักษรต่ำนี้จะเป็นคู่กัน ขอไข่ขอขวด ก็จะคู่คอควายคอคนคอระฆัง นะคะ นักเรียนสังเกตให้ดีนะคะ เรามาดู คำที่มีอักษรนำออกเสียงสองพยางค์นะคะ ก็คือคำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำเดียว แล้วก็คำที่มีอักษรกลาง นำอักษรต่ำเดียว โดยพยางค์แรกออกเสียงอะกึ่งเสียง พยางค์ที่สองออกเสียงแบบมีหอนำ มาดูกันนะคะตัวอย่าง ว่าคำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำเดียว อย่างเช่นคำว่า ขยับขยาย อ่า คิดว่า อักษร ต่ำเดียว และคำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำเดียว โดยพยางค์แรก จะออกเสียงอะกึ่งเสียง แล้วก็พยางค์ที่สองนั้น จะมีหอนำ จะออกเสียงแบบมีหอนำ เช่น ขยับ คะ อะกึ่งเสียง แล้วก็หยับ มันมีหอนำ ขยับขยาย ทะเลถลาย เฉลียวฉลาด สนับสนุน อีกอันหนึ่งก็คือคำที่มีอักษรกลาง นำอักษรต่ำเดียว อย่างเช่น คำว่าจรัส ตลาด ปลัด อาราม อเนก เรามาดูตัวอย่าง กันนะคะ ตัวอย่าง คำอักษรนำที่มี คำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำเดียว ขอนำโน อักษรสูงนำอักษรต่ำเดียว อักษรสูงก็คือขอไข่ นำอักษรต่ำเดียวก็คือนอหนูนั่นเอง เช่นคำว่า ขนาด ขนุน ขนม ต่อไปชอชิงนำลอลิง อักษรสูงนะคะนำ อักษรต่ำเดียวก็คือลอลิง เช่นคำว่าฉลาก ฉลุ ฉลอง ต่อไป ถอถุงนำวอแหวนถอนำวอเช่น ถวาย ทวิน ถวัน ต่อไป ผอนำงอผอพึ่งอักษรสูงนำงองูอักษรต่ำเดียว เช่นผงก ผงะ ผงาด แล้วก็สอนำโยก็คือสอเสือนำยอยักษ์นะคะเช่น สยบ สยอง สยาย มาดูตัวอย่างอีกกันนะคะ ตัวอย่างคำอักษรนำก็คือคำที่มีอักษรกลาง นำอักษรต่ำเดียวตะกี้คำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำเดียว อันนี้คำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำเดียวนะคะอักษรกลางก็คือตัวจอจาน ตอเต่าออ่าง ส่วนอักษรต่ำก็คือรอเรือลอลิงวอแหวน จอนำรออักษร กลางนำอักษรต่ำเดียวเช่น จรด จริตจรัส อักษรกลางนำอักษรต่ำเดียวก็คือตอเต่านำลอลิงตอนำลอเช่น ตลกตลาดตลิ่ง ต่อไปตอนำวอ อักษรกลางนำอักษรต่ำเดียว เช่นตวัก ตวัด ตวาด แล้วก็ อนำรอออ่างเป็นอักษรกลางนำรอเรือเป็นอักษรต่ำเดียวเช่น อร่อยอาราม อริ เราก็ได้เรียนไปแล้วนะคะตะกี้ ทีนี้ก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำในหนังสือนะคะ แบบฝึกหัดในหนังสือหน่วยที่เจ็ด ข้อหนึ่ง ให้นักเรียนเติมคำอักษรนามที่ออกเสียงสองพยางค์ให้ถูกต้องและฝึกอ่านคำ หน้าหกสิบสองนะคะข้อหนึ่งใหญ่ ต่อไปข้อสามใหญ่ ให้นักเรียนเขียนคำอักษรนำตามหัวข้อที่กำหนด หน้า ในหนังสือหน้าหกสิบสามนะคะ ต่อไป ก็สรุปความรู้ ก็ในหนังสือหน้า หกสิบสี่แล้วก็ หน้า หกสิบห้า แล้วก็ หกสิบหก นะคะ ก็อย่าลืมเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว ก็ถ่าย รูปส่งมายังไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ ท้ายนี้ก็ วัสสลามค่ะ